สวัสดีจ้า พ้อกันนี้เราก็กินแซ่บแบบนุชจ้า วันนี้สิพามากินนี่เลยจ้า อาหารในกระแส ต้นหอมจิ้มครีมชีส มีผักหลายอย่างจ้ะพี่น้อง เพราะว่าย่านมันอันแห้งเกินนะต้นหอมนะจ๊ะ เอามาจิ้มครีมชีสแล้วก็คลุกกับอันนี้น้ำ potato มันฝรั่ง ซิมเลยนะจ๊ะนะมันเหนียวอืมมีชีสน้ำเอาชีสลูกชายมากินอืมมีจุดๆรสแซ่บอยู่จ้ะเขาเฮ็ดจั่งซี้เนาะ เขาโกยเอาครีมชีสแล้วเขาก็เอามาจิ้มกับแฮมหรือว่าอันนี้ก็ได้ มันฝรั่งมันเหนียวอืมหุนอืมอันนี้สิง่ายสุดแล้วเนาะอืมอืม อืม ครีมชีสอันนี้เป็นอีหยังที่แซ่บที่สุดแล้วพี่น้อง เด็กน้อยก็จะกินได้ มันนวลมันนัวดีจ้ะนี่ กินง่ายเห็นปะ กินกับขนม ลมหนาวมาหรอ กลิ่นแก้เผ็ดหอม อืม ฉ่ำ อืม รสเนี่ยจะเป็น ชีสสติ๊กนะจ๊ะ เค็มอันนี้ อันนี้ครีมชีสอันนี้ชีสเนาะ ชีสก็จะมีความเค็ม ครีมชีสก็จะมีความมันนัว อืม หย่ำว่าออกเลย อืม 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 พอแล้วเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง แซ่บดี ต้นหอมนี่แห้งค่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วจ้ะเด้อ ขอบคุณที่รับชมกินแซ่บแบบนุชจ้าก็ขออนุญาตส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อ่าก็ขอให้พี่น้องทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่นะจ้า สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดก็ สมหวังสมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนะจ๊ะเด้อขอบคุณที่ติดตามและรับชมเป็นกำลังใจให้กินแซ่บแบบนุชได้จ้ะเด้อขอบคุณจ้า บ๊ายบายจ้าสวัสดีปีใหม่จ้ะ